วัตถุดิบสำหรับการใช้ในการแข่งขันรอบ Team Battle ก็คือ อาวุธลับแห่งเอเชีย เต้าหู้ครับ ได้แก่เต้าหู้ขาวเต้าหู้ไข่เต้าหู้เหลืองเต้าหู้คินุเต้าหู้ยี้ฟองเต้าหู้และเต้าหู้พวง โดยที่พวกคุณมีเวลาแข่งขัน 50 นาที ที่จะต้องรังสรรค์เมนูจากเต้าหู้ 3 คอร์ส appetizer หรืออาหารทานเล่น 2 main course อาหารจานหลัก 3 dessert หรือของหวาน และเมื่อคุณพร้อม Allez cuisine
โอ้โหวันนี้เลย
เริ่มต้นแล้วครับ
ไปเอาโทฟูหรือเต้าหู้ครับ
ใช่ครับ
สิงคโปร์นะคะ
เฮ้ยหยิบเต้าหู้ยี้ก่อนเลย
มาที่สิงคโปร์ค่ะ
เขามีอะไรบ้างนะฮะ
คุณตั๊กครับและทีมชาติจากประเทศสิงคโปร์ได้หยิบวัตถุดิบออกมาจาก Iron Chef Store Room ดังต่อไปนี้ซอสปรุงรสหัวไชเท้าเลมอนสะโพกไก่ปีกไก่น้ำมันงา soy sauce ทรัฟเฟิลเนื้อปูไข่กุ้งไข่แซลมอนสาหร่ายครีมกิมจิมายองเนสแป้งทอดปลาโอหอมแดงเต้าเจี้ยวมะนาวมะเขือเทศและพริกแห้งแล้วครับ
ของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
อันนี้เขาใช้เทอร์โมมิกซ์นะครับ
ครับ
คุณตาครับทีมเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยช้อปปิ้งของออกมาจาก Iron Chef Store Room ดังต่อไปนี้ต้นกระเทียม mint sauce เนยน้ำมันเห็ดครีมน้ำตาลบาร์บีคิวซอสน้ำพริกน้ำมันพริกเต้าเจี้ยวจีนแบบเผ็ดหัวหอมใหญ่เมล็ดสนเกลือพริกไทยและผักชีแล้วครับ
เนี่ยดูสิคะดูสิคะทีมเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยนะคะกำลังดูไปในหม้อ
เอาเนื้อไก่
ต้มเอาเนื้อไก่ลงไปต้มน่าจะเป็นเต้าหู้ยี้ แล้วเขาใส่อะไรลงไปเชฟออฟมาถึงเทซีอิ๊วดำลงไป
บอกไม่เอาออกแล้วใส่ซีอิ๊ว
อะไรครับไม่ต้องเลยคือ
แล้วก็ปิดฝาเลยขณะที่ทางสิงคโปร์นะคะ
เปิดเครื่องทำไอศครีมเลยเขาน่าจะปั่นไอศครีม
ชิมแล้วก็ดมดมแล้วก็ดูดูแล้วก็งง
ครับสำรวจตอนนี้ช่วงเวลาสำรวจครับ
อันนี้เอาไปปั่นเลย
เชฟอาทิโจมาถึงหยิบฟองเต้าหู้
มาครับทีมเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
อันนี้น่าจะเป็น truffle sauce
เชฟอาบอกไม่เปลี่ยนเมนูนะ
คุณตาครับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยกำลังทำ truffle sauce โดยการใช้เห็ดชิเมจิกับออรินจิผสมกับครีมแล้วก็ใส่น้ำเกลือพริกไทยเนยแล้วก็จะใส่เนื้อปูหลังจากนั้นจะใส่ truffle paste ตามลงไปแล้วครับ
ทีมชาติสิงคโปร์ครับ
ในเตาอบนี้เขาจะทำ crumble
อันนี้เป็น crumble ได้ใช่
crumble อะไรครับ
คุณตาครับและนี่ก็คือเต้าหู้ crumble ของเชฟทีมชาติจากประเทศสิงคโปร์นั่นเองเขาใช้เต้าหู้ขาวแข็งเต้าหู้ไข่แล้วก็เนยมาขยำรวมกันหลังจากนั้นนำเข้าเตาอบเพื่อจะเป็น crumble เต้าหู้แล้วจะเสิร์ฟกับส่วนผสมเดิมของเชฟกระทะเหล็กเป็น berry sauce นั่นเองโดยการเอาไปทำไอศครีมนั่นคือเอา berry sauce ของเชฟกระทะเหล็กมาผสมกับฟองเต้าหู้ลวกแล้วก็ทำเป็นไอศครีมเต้าหู้แล้วครับ
มาฟังเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
อันนี้คือ
อันนี้ของเชฟออฟหรือเปล่าคะ
ใช่ครับที่เป็นน้ำเต้าหู้ยี้ไงเขาเทออกมา
แสดงว่าไก่มันเสร็จแล้ว
นี่ไง
ใช้ไก่สีแดงอย่างนี้เลย
คุณตาครับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยได้ใช้สะโพกไก่กับน่องไก่ทางฝั่งทีมของสิงคโปร์ที่ตุ๋นไว้กับเต้าหู้ยี้แล้วก็จะมีขิงรวมไปถึงเครื่องเทศอื่นๆอย่างเช่นหัวหอมแล้วก็กระเทียมหลังจากนั้นเขาจะเอามาผัดกับซอสกิมจิเพื่อจะเป็นผัดเต้าหู้ไก่กิมจิซ อสแล้วครับ
เชฟทีมชาติจากฝั่งสิงคโปร์อันนี้ที่เขาทอดคืออันนี้นะ
คุณตาครับและตอนนี้เชฟทีมชาติจากประเทศสิงคโปร์ได้ใช้เต้าหู้ขาวมาชุบไข่ชุบแป้งแล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังเดี๋ยวจะทำเป็น tofu burger แล้วจะเสิร์ฟไปกับ chicken patty ที่เชฟอาทำไว้ละครับ
กลับมาที่เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
มาครับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
อันนี้นี่ไงผัดซอสกิมจิ
อันนี้ซอสกิมจิซอสไหมครับ
ใช่ซอสกิมจิ
คุณตาครับและนี่ก็คือทีมเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยนะครับเขาได้ใช้เนื้อไก่ที่ตุ๋นในหม้อแรงดันกับเต้าหู้ยี้ของทีมชาติสิงคโปร์แล้วก็เอามาผัดกับซอสกิมจิแล้วเขาก็ใส่เต้าหู้ทอดลงไปด้วยและตอนนี้กำลังปรุงรสเพื่อจะเป็นผัดเต้าหู้ไก่ซอสกิมจิแล้วครับ
เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยขนมของเขาเป็นยังไงครับอันนี้ครับ
ไง
เหมือนเป็นแบบ praline อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำเป็นคาราเมลแล้วใส่ถั่วแล้วก็เอามาบด
เขาเอาเต้าหู้เนี่ยมาทำเป็น curd พร้อมกันกับตัวเต้าหู้ยี้ตัว
คุณตั๊กครับทีมเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยกำลังจัดจานเสิร์ฟในจานนี้แล้วและนี่ก็คือฟองเต้าหู้ทอดส่วนซอสตรงกลางนั่นคือซอสเต้าหู้ยี้นั่นเองที่เขานำเต้าหู้ยี้ผสมกับเต้าหู้คีนุใส่น้ำเต้าหู้ยี้ลงไปด้วยผสมกับน้ำตาลอัลมอนด์แล้วนำไปปั่นในเครื่อง Thermomix แล้วก็นำมา reduce ให้ข้นผมไปสอบถามมาครับเดี๋ยวจะบีบทำเป็นไส้เรียงสลับชั้นกับฟองเต้าหู้ทอดกรอบเพื่อทำเป็น mille-feuille เต้าหู้ยี้แล้วครับ
มาดูครับเชฟทีมชาติประเทศสิงคโปร์
อันนี้เป็นเบอร์เกอร์เขา
เพสโต้ไหมฮะ
อันนี้ pesto sauce
สามเกลอเพสโต้ที่เขาเรียกว่า Asian pesto
นั่นแหละ
คุณตะครับเมนูจาน main ของเชฟทีมชาติจากประเทศสิงคโปร์ที่เราเห็นนั่นคือ chicken patty tofu burger กับ3เกลอเพสโต้ละครับ
มาดูจานอื่นบ้างครับของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
เชฟบ๊อบอันนี้นะจัดจ้านแน่ๆมันเป็นซอสกิมจิในการผัด
ดูลงตัวนะอันนี้
นี่ไงนี่โอ้น่าเป็นซุปที่จะมาเคียงพร้อมกับไก่ผัดซอสกิมจิกับเต้าหู้ทอด
อันนี้มันคือเย็นตาโฟ
คุณตะครับที่เห็นเป็นซุปของเชฟกระทะเหล็กที่จะเสิร์ฟกับจาน main ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นของทีมชาติสิงคโปร์เขาจะทำเป็นปีกไก่เหล้าจีนโดยการใช้สะโพกไก่ผัดกับเต้าหู้ยี้พริกกระเทียมขิงเหล้าจีนเต้าเจี้ยวแล้วก็ใส่สต๊อกตั้งหม้อทิ้งไว้แต่เชฟกระทะเหล็กเอามาทำเป็นซุปแล้วก็จะเสิร์ฟไปกับเต้าหู้ทอดเสิร์ฟพร้อมกับผัดเต้าหู้ไก่กิมจิซอสแล้วครับ
อันนี้ crumble มาแล้ว
อันนี้ crumble โอ้
tofu
ดีเลย
เหรอคะ
ใช่ tofu crumble
เชฟทีมชาติสิงคโปร์ทำ crumble มาได้
สวย
สวยนะ
คุณปฏิครับ crumble ของเชฟทีมชาติจากประเทศสิงคโปร์ tofu crumble เขาใช้เต้าหู้แข็งกับเต้าหู้ไข่แล้วก็เนยผสมขยำรวมกันแล้วก็เอาไปเข้าเตาอบเพื่อเป็น crumble เต้าหู้แล้วครับ